คุณโยมอาตมาภาพจะพูดให้โยมฟังว่าอานิสงส์ในการถวายพระไตรเนี่ยคุณโยมเป็นบุญใหญ่อย่างหนึ่งนะ เกิดมาครั้งหนึ่งต้องทำสักครั้งหนึ่งคุณโยมลองดู ผู้ถวายพระไตรแด่พระสงฆ์ด้วยจิตอันบริสุทธิ์เนี่ยอานิสงส์ย่อมมีบังเกิดมหาศาลเลยนะ หนึ่งสามารถตัดบาปออกจากจิตใจของเราได้กำจัดกิเลสคือความละโมบโลภมากความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยของเราเนี่ยให้มันเบาบางลงไปได้ สองเวลาจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยจิตใจมันก็เบิกบานอิ่มบุญนะ สุขใจนะเพราะว่าเรานั้นได้มีโอกาสได้ถวายทำบุญเรื่องของพระไตร สามพ้นจากความยากจนความลำบากขัดสนในจิตในใจเนี่ยทุกภพทุกชาติเลยนะคุณโยม มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปัจจัยสี่เลยนะคุณโยม และข้อที่สี่การถวายพระไตรแก่พระสงฆ์เนี่ย เกิดในภพใดชาติใดก็ตามทีจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใสเป็นชายก็หล่อเป็นหญิงก็สวยนะคุณโยมร่างกายนั้นจะสมบูรณ์ครบบริบูรณ์ทั้ง32ประการเลยทีเดียว ฉะนั้นการถวายผ้าไตรเนี่ยจึงถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่นะ ไม่ต่างกับการที่ถวายอาหารต่างๆเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยเป็นสังฆทานไม่ต่างกันเลยคุณโยม ปัจจัยสี่ที่พระสงฆ์เนี่ยพึงอาศัยมีเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคและที่อยู่อาศัยฉะนั้นเครื่องนุ่งห่มผ้าไตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างนะที่พระสงฆ์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญ ฉะนั้นญาติโยมมีโอกาสถวายพระไตรก็ ไปถวายกันนะ เจริญพรมีอานิสงส์มากจริงๆลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาส เจริญพร